สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ คลิปนี้นะคะเรามีของเล่นสะสมเป็นตุ๊กตาจาก Monster High มาเล่นกันค่ะ แล้วก็มีตุ๊กตาหลายตัวเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันทีละตัว เริ่มจากทางด้านซ้ายไปขวานะคะ เริ่มจากแถวบนก่อน ตัวแรกนะคะ เธอมีผมหน้าม้าสีน้ำเงิน เธอชื่อ River ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวที่สองตัวถัดไป เธอชื่อคลาวเดีย คลาวเดียก็มีผมสีเหลืองค่ะ แล้วก็ใส่แว่น สำหรับตัวถัดไปนะคะ ผมสีม่วง ใส่เสื้อผ้าระยิบระยับ เป็นสีทองทองนะคะ เธอชื่ออลิซาเบธตัวนี้ค่ะ ก็ตัวนี้นะคะเป็นตุ๊กตามอนสเตอร์ไฮตัวแรกที่เราเริ่มสะสมเลยค่ะ ตัวถัดไปค่ะวันดาร่าเธอมีผมสีเขียว แล้วก็ตัวถัดไปนะคะ ก็จะเป็นคาส คาสตาค่ะ ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อของเธอถูกหรือเปล่า คาสตาเธอก็จะมีผมสีดำค่ะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งตัวถัดไปนะคะ ตัวนี้ค่ะ ลูน่า เธอก็จะมีปีกเหมือนปีกผีเสื้อนะคะ สีแดง ตัวถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มที่แถวด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวนี้เธอชื่อลากูน่า เธอจะมีผมสีเขียวสะท้อนแสงค่ะ ถัดไปก็จะเป็น ดราคูลา ไม่แน่ใจค่ะ ดราคูโรล่า เธอมีผมสีชมพู สีดำ แล้วก็ถัดไปนะคะเป็นรอน่า ตามด้วยผมสีชมพู กิกิ ตัวนี้ค่ะ กิกิ แล้วตัวถัดไปก็จะเป็นทไวล่า ที่มีผมม่วงปนเขียวนะคะ ตามด้วยฟรังกี้ มีผมสีเงิน ตัวนี้ฟรังกี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้เป็น กรอดีน ครอดีน เธอมีผมสีม่วงเข้ม แล้วก็ฮันนี่ค่ะ ฮันนี่ก็จะมีผมสีเขียวหยิกฟู ดูตลกตลกดีนะคะ แล้วก็ นอกจากตุ๊กตาตรงนี้นะคะ แล้วยังมีตัวใหญ่อีกค่ะ เดี๋ยวลองโชว์ให้ดูตัวนี้ ทรัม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  ตุ๊กตาตัวใหญ่ของเราค่ะ ไม่แน่ใจว่าชื่อของเธอคืออะไรนะคะ แต่ว่าเธอก็เป็นตุ๊กตาอีกหนึ่งตัวจาก Monster High ที่เป็นตัวใหญ่ๆ มีขาตั้งด้วยนะคะ แล้วเราก็ยังมีอีกตัวหนึ่งค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีกเยอะ เราสะสมไว้เยอะเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเธอชื่ออะไรนะคะ แต่ว่าเธอดูสวยแล้วก็น่ารักดีค่ะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นอีกตัวหนึ่งตัวนี้มีความพิเศษตรงที่สามารถเปลี่ยนลูกตาได้นะคะ ดูแล้วก็เจ๋งดีทีเดียวค่ะ ยังมีอีกนะคะ บอกแล้วว่าเราชอบสะสมมีเยอะมากเลย ตัวนี้เอามาแต่หัว ไม่รู้ชื่อเหมือนกันค่ะ แล้วก็เธอก็ยังมีเพื่อนๆมาอีกสองตัวนะคะ นี่ เอามาเทียบให้ดูกันชัดๆค่ะ และนี่นะคะทั้งหมดนี้ก็เป็นเซต Monster High ตุ๊กตา Monster High ที่เราสะสมเอาไว้ เราคิดว่านะคะสำหรับเราเราคิดว่าตุ๊กตา Monster High เนี่ยมัน พวกเธอก็น่ารักดีนะคะ ก็เหมือนกับตุ๊กตาบาร์บี้ แต่ว่าพวกเธอก็ดูแตกต่างจากบาร์บี้แล้วก็ดูเป็นคนละสไตล์กันนะคะ เราคิดว่าตุ๊กตา Monster High เนี่ยคนที่เขาผลิตขึ้นมานะคะ คนที่เขาออกแบบ เขาพยายามที่จะออกแบบตุ๊กตาเป็นแนวร็อกหรือพังนะคะ มีสีผมแปลกๆ แล้วก็แต่งหน้าแต่งตาดูตลกดีค่ะ แล้วสำหรับเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรคะ ชอบตุ๊กตาตัวไหนก็มาแชร์กันได้นะคะ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกดปุ่ม Subscribe หรือปุ่มติดตามได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีของเล่นใหม่ๆ และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก แล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ